เอาละค่ะช่วงนี้มาดูคลิปที่น่าสนใจนะคะถ้าพูดถึงสื่อประเภทหนังสือพิมพ์นี่ต้องบอกว่าปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันใกล้จะสูญพันธุ์เข้าไปทุกทีเพราะว่าเวลาคนที่จะติดตามข่าวสารเนี่ยนะคะก็จะเสพสื่อผ่านทางออนไลน์หรือว่าช่องทางที่มันสะดวกแล้วก็ใกล้ตัวนะคะทีนี้ทำให้หนังสือพิมพ์ Exta ในเอกวาดอร์ค่ะเป็นหนังสือพิมพ์เจ้าหนึ่งเขามีไอเดียเด็ดออกมาที่จะดึงใจผู้อ่านหนังสือพิมพ์ให้ได้นะคะเดี๋ยวไปดูภาพกันนะคะ ช่วงหน้าฝนค่ะต้องเท้าความก่อนว่าประเทศเอกวาดอร์เนี่ยประเทศนี้ฝนจะตกหนักมากเลยแล้วก็ถี่มากๆเลยนะคะทำให้ยอดขายในช่วงฤดูอื่นๆเนี่ยก็ลดลงนี่นะคะคือฤดูอื่นลดลงอยู่แล้วหน้าฝนยิ่งยอดขายตกเข้าไปอีกนะคะก็ส่งผลโดยตรงกับยอดขายหนังสือพิมพ์ข้างถนนเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าหนังสือพิมพ์ Exta ค่ะเขามีไอเดียเด็ดค่ะ คือเขาเปลี่ยนจากหนังสือพิมพ์เนี่ย ให้กลายเป็น ร่มกันฝนไปซะเลยนะคะคือเขาเคลือบแผ่นฟิล์มพลาสติกกันน้ำบนหน้าปกนะทั้งปกหน้าและก็ปกหลังของหนังสือพิมพ์นะในฉบับที่ออกขายตลอดหน้าฝนนะคะคือเมื่อไหร่ที่ฝนตกนะคะก็ไม่ต้องซื้อร่มไงก็ไปหาแผงหนังสือพิมพ์แล้วก็ใช้หนังสือพิมพ์ Exta เนี่ยกางแทนร่มแบบที่เห็นถูกกว่าด้วยแล้วแถมอ่านต่อได้ด้วยคือมันไม่เปียกไงเพราะมันมีพลาสติกคลุมนะคะผลที่ได้คือยอดขายที่เคยตกฮวบในหน้าฝนกลับดีดขึ้นมาถึง 16% เมื่อเทียบกับปีก่อนค่ะแล้วก็ยังขายโฆษณาเพิ่มได้อีกในช่วงหน้าฝนนะคะเนี่ยค่ะถือว่าเป็นการพลิกวิกฤตที่เป็นโอกาสจริงๆเลยนะคะ
โอ้โหไอเดียดีมากๆเลยค่ะ ถ้ามาที่ประเทศไทยเนี่ยมีหนังสือพิมพ์หัวไหนอยากทำทำได้นะ แต่เป็นหนังสือพิมพ์เคลือบ ที่
เคลือบอะไรดีคะ
การรังสี UV
อย่างนั้นเลยอ๋อ
กัน UVA UVB ด้วย แล้วก็มีแบบบวกบวกบวกอะไรว่ากันไปมี SPF อะไรว่ากันไปด้วยนะคะ
ทาผิวง่ายกว่าไหม
<laughs> อ่ะบ้านเราแบบร้อนเนี่ยคะไอเดียดีมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
เอามาอ่านต่อได้ด้วยนะคะ กันฝนได้ด้วย
ค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะในวิกฤตมีโอกาสในโอกาสก็มีโอกาสนะคะ <laughs> ค่ะ
แนวโอกาสก็มีโอกาสนะคะ Umbrella Newspaper ค่ะน่าสนใจกับแนวคิดเด็ดๆเจ๋งๆ ใครที่ขายไม่ได้เราแหวกแนวเลยค่ะ ขายได้แน่นอน